อันนี้เหรียญเงิน เหรียญเงินนี่ชนิดราคาเก้าร้อยบาท เหรียญนี้สวยมากนะทุกคน เห็นไหมคะ เป็นเหรียญสี เหรียญนี้เชื่อไหมว่าป้านาเคย เคยขายได้ราคาสูงสุดเอ่อประมาณ จำได้ว่า สี่พัน บาทอะค่ะทุกคน สี่ห้าพัน เกือบถึงห้าพันอะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ ฮือฮากันมากเลยนะคะ ช่วง ช่วง ช่วงที่ พระองค์ท่านสวรรคต ใหม่ๆนะคะ ช่วงที่ ช่วงเมื่อปีอะไรนะห้าเก้าหกศูนย์นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห ฮือฮากันมาก เหรียญนี้แพงมาก ตอนแรกเลยนะคะ กรมเขาเปิดจำหน่ายนะคะ เปิด เปิดจำหน่ายในราคา หนึ่ง หนึ่งพัน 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 ห้าร้อยบาท มั้ง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย โดยประมาณ จำหน่ายในราคาประมาณนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แต่ด้วยความที่มูลค่าหน้าเหรียญเขา เก้าร้อย บาท และเหรียญที่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เหรียญออกมาแปดร้อย ในราคาจำหน่ายก็คือ พันหก คือสองเท่าของ หน้าเหรียญ ตอนหลังอะนะคะ สองเท่าของหน้าเหรียญเป็นเหรียญเงิน เหรียญหมายถึงเหรียญขัดเงานะคะ เหรียญขัดเงา สองเท่าของหน้าเหรียญ เหรียญนี้จึงปรับราคาขึ้นมาเป็นพันหนึ่งพันแปดร้อยค่ะ ตอนหลังนี่ก็คือจำหน่ายในหนึ่งพันแปดร้อยใครที่มา ได้ตอนหลังอะนะคะ ก็ได้หนึ่งพันแปดร้อยถ้าก่อนก็หนึ่งพันห้าร้อยกรมเขามาปรับขึ้น เป็นเหรียญที่สวยมากนะคะ เป็นเหรียญสี เนี่ยค่ะ อันนี้ป้านาไม่มีกล่อง ไม่มีกล่อง ไม่มีใบเซอร์นะคะป้านาให้ดูเหรียญเปล่า รางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ ค่ะ เป็น เป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญสี แล้วก็มีความสวยงาม เหรียญนี้ผลิตต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเงินบริสุทธิ์อะ เก้าเก้า สำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ทูลเกล้าถวายรางวัลสำเร็จ รางวัลความสำเร็จสูงสุด ด้านการพัฒนามนุษย์ แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ เมื่อปีพศสองห้าสี่เก้า ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบจุดหก สี่สิบจุดหก นะคะ ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ปกติเหมือนอันอื่นอื่นคือ ยี่สิบสอง เอ่อ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ อันนี้ สี่สิบจุดหก และน้ำหนักนะคะทุกคน น้ำหนัก สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัม น้ำหนัก สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัม จำนวนผลิต สองแสน เหรียญ ราคาประเมินอยู่ที่ สาม พันแปด นี่เลยนะคะ ถึงราคาจะสูง ราคาจะสูงนะคะ ราคาที่ซื้อขายราคาหน้าเหรียญจะสูง แต่ด้วยความที่เขาเป็นเงินบริสุทธิ์ แล้วก็ใหญ่ด้วยนี่เลยนะคะป้านาว่าราคาหลอม จะเกินหน้าเหรียญเอาแล้วนะคะ ตอนนี้